บริษัทบุญถาวรคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ผู้ดำเนินธุรกิจค้าปลีกวัสดุและอุปกรณ์ตกแต่งบ้านแบบครบวงจร ประกาศเดินหน้ายื่น IPO เข้าตลาดหลักทรัพย์ โดยจะขาย IPO จำนวนไม่เกิน 320 ล้านหุ้น
ปัจจุบันบุญถาวรมีร้านค้าปลีกอยู่ 50 แห่งทั่วทุกภาคของประเทศไทย รวมถึงเวียดนามและกัมพูชา โดยแบ่งเป็นร้านค้าปลีกสมัยใหม่ของกลุ่มบริษัท 15 สาขา ร้านค้าปลีกสมัยใหม่รูปแบบแฟรนไชส์ที่ร่วมทุนกับกลุ่ม SCG ภายใต้ชื่อ SCG Home และ SCG บุญถาวร จำนวน 35 สาขา รวมทั้งช่องทางจัดจำหน่ายทางออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada NocNoc ซึ่งบริษัทจำหน่ายสินค้าใน 5 กลุ่มหลัก ได้แก่กระเบื้องและวัสดุปิดผิว เครื่องสุขภัณฑ์และอุปกรณ์ห้องน้ำที่เกี่ยวข้อง เครื่องครัว โคมไฟและอุปกรณ์ส่องสว่าง และสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวกับบ้านและเฟอร์นิเจอร์กว่า 90,000 SKU
ในปี 2565 บริษัทครองส่วนแบ่งทางการตลาดโดยมียอดขายกระเบื้องอยู่ที่ 22.1% ของประเทศไทย และมียอดขายสุขภัณฑ์อยู่ที่ 33.1% ของประเทศไทย ทีนี้เรามาดูผลประกอบการย้อนหลัง 3 ปีของบุญถาวรกันดีกว่าค่ะ โดยในปี 2564 บริษัทนั้นมีรายได้อยู่ที่ 11,554 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 204 ล้านบาท ส่วนในปี 2565 บริษัทมีรายได้อยู่ที่ 13,048 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 404 ล้านบาท ส่วนผลประกอบการ 9 เดือนแรกของปี 2566 บริษัทนั้นมีรายได้อยู่ที่ 1,339 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 214 ล้านบาทค่ะ
ทีนี้เรามาดูโครงสร้างผู้ถือหุ้นของบริษัทกันบ้างค่ะ โดยก่อน IPO ณ วันที่ 30 กันยายน 2566 ครอบครัวทยานุวัฒน์ถือหุ้นหลักในสัดส่วน 78.5% ครอบครัวดาวพิเศษถือหุ้น 9.3% ครอบครัวตรงกมลธรรมถือหุ้น 2.3% และผู้อื่นถือหุ้นอีก 9.8%ส่วนหลัง IPO ครอบครัวทยานุวัฒน์จะลดสัดส่วนในการถือหุ้นเหลือ 58.9% ครอบครัวดาวพิเศษถือหุ้น 7% ครอบครัวตรงกมลธรรมถือหุ้น 1.7% ส่วนผู้อื่นที่ถือหุ้นอยู่ที่ 7.4% ค่ะ
แผนธุรกิจในอนาคต บริษัทตั้งเป้าขยายสาขาร้านบุญถาวรแบบ Standalone ทั้งกรุงเทพปริมณฑลรวมถึงต่างจังหวัด ให้ได้จำนวน 3-5 สาขาภายในปี 2571 รวมถึงยังมีแผนเปิดให้บริการดีไซน์วิลเลจเพิ่มอีก1สาขาด้วยค่ะ